วันนี้เรามาพูดเรื่องใหญ่ๆบิ๊กๆกันดีกว่านะครับผม
กีตาร์ใช่ไหมครับ
กีตาร์ครับผมจะเป็นอะไรไปได้ล่ะครับโอ้โห
แสดงว่าเสียงต้องดังดีแน่ๆเลย
เสียงดังแน่นอนครับตัวใหญ่ขนาดนี้เสียงเบาเป็นไปไม่ได้หรอกครับผม กราบสวัสดีครับผมพบกับเรา MarathonMusicReview อีกเช่นเคยนะครับผมครั้งที่แล้วเราพูดเรื่องกีตาร์ตัวเล็กไปแล้วนะครับผมวันนี้ EP 5 นะครับเราไปดูกีตาร์ตัวใหญ่กันครับผมวันนี้เรามาพูดเรื่องใหญ่ๆบิ๊กๆกันดีกว่านะครับผม
กีตาร์ใช่ไหมครับ
กีตาร์ครับผมจะเป็นอะไรไปได้ล่ะครับโอ้โห ไม่ใช่แค่กีตาร์นะครับคนเล่นต้องตัวใหญ่ด้วยครับ
เป็นทรงมาตรฐานไหมครับเนี่ย
โอ้เป็นทรงที่ใหญ่กว่ามาตรฐานครับผมกับตัวนี้เลยกีตาร์โปร่งไฟฟ้า JMC1E นะครับผม
แสดงว่าเสียงต้องดังดีแน่ๆเลย
โอ้เสียงดังแน่นอนครับตัวใหญ่ขนาดนี้เสียงเบาเป็นไปไม่ได้หรอกครับผม
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าเสียงต้องดังดีกว่าทรงเดดนอตใช่ไหมครับ
จะว่างั้นก็ได้ครับผมเพราะตัวมันใหญ่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นทรง Jumbo แบบไม่ 100% ครับอารมณ์เป็น Jumbo ผสมกับทรง GA นะครับผม
ผมว่าผมอยากตีคอร์ดละเดี๋ยวเราข้ามสเปคกันดีกว่า
ไม่ได้ครับเราต้องไปดูสเปคก่อนครับผมไปรีบไปดีกว่าถ้างั้นสำหรับสเปคของตัวนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นทรง
อ๋อ
Jumbo นะครับให้เสียงที่ทรงพลังแน่นอนครับเสียงดังกังวานมากๆเลยยิ่งกว่าทรง dreadnought ซะอีกเริ่มที่หน้าไม้ก่อนแล้วครับหน้าไม้ตัวนี้นะครับเป็นหน้าไม้ Sitka Spruce นะครับผมหน้าไม้ top solid ครับตัวนี้เสียงออกใสกังวานมากครับเสียงกลางนี่แบบดังกังวานมากๆส่วนด้านข้างและด้านหลังเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับให้เสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับเข้ากับไม้ spruce ได้ดีเลยส่วนคอเป็นไม้มะฮอกกานีเช่นเดียวกัน fingerboard เป็นไม้ micarta นะครับผมความยาวสเกลอยู่ที่ 25.4 นิ้วนะครับผมยาวมากเลยนะครับถือว่ายาวมากเลยตัวนี้ ความกว้างคออยู่ที่ 42.9 มิลลิเมตรนะครับเคลือบผิวแบบเงาทั้งตัวนะครับสวยหรูเลยไม่เป็นรอยง่ายแน่นอน สายให้มาเริ่มต้นที่เบอร์ 12 ของ D'Addario EXP 16 นะครับผมถือว่าใหญ่มากเลยนะครับแต่เพราะอย่างนี้แหละเพราะว่าเป็นทรง Jumbo นะครับมันก็เลยให้ที่สายใหญ่มากๆมาและสุดท้ายนะครับมากับระบบไฟฟ้าของ Fishman รุ่น Presys 2 นะครับผมต้องขอบอกไว้เลยนะครับว่าไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับตัวนี้ย้ำว่าไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับตามสเปคที่กล่าวมาข้างต้นนี้
เพราะว่าคอมันใหญ่ตัวมันใหญ่นะครับสายที่มาใหญ่เนี่ย ฝันร้ายของมือใหม่แน่นอนครับ
ใช่ครับผมถ้าคุณเป็นมือใหม่และตัวไม่ใหญ่เนี่ยอย่าหาทำนะครับผมย้ำว่าอย่าหาทำคุณจะพบกับประสบการณ์การเริ่มเล่นกีตาร์แบบ hard mode ซึ่งยากกว่าคนอื่นมากๆครับผม
แต่สำหรับคนที่เล่นกีตาร์อยู่แล้วครับผมว่าอยากลองฟังเสียงกันแล้วแหละ
ผมก็ว่างั้นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ได้ยินกันมาแล้วนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ครับผมกีตาร์ Jumbo JMC 1E นะครับผมผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างรบกวนบอกเราหน่อยนะครับเราอยากฟังความเห็นของคนทุกคนนะครับผม เรามาฟังความเห็นของผู้เล่นกันดีกว่านะครับหนุ่มครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
เอาจริงๆนะครับเสียงดีมากเลยครับกังวานดีครับผมแต่ว่าค่อนข้างเล่นยากนิดนึงครับผม
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าผมเนี่ยตัวเล็กไปหน่อยครับผม
อ๋อเพราะว่านี่เป็นหนึ่งข้อเสียเลยนะครับของกีตาร์ตัวใหญ่ครับผมคือเสียงมันทรงพลังมากครับแต่ว่ามันทำมาตัวใหญ่ไปนิดนึงทำให้คนตัวเล็กหน่อยเล่นยากครับผม
จริงๆมันเล่นได้นะครับแต่ว่าการเล่นเนี่ยมันจะไม่สบายเหมือนทรงทั่วๆไปครับผม
อ๋อครับผมคนตัวเล็กเนี่ยจริงๆผมแนะนำว่าอาจจะลองหาทรงที่เล็กกว่านี้เนี่ยเล่นจะง่ายกว่านะครับผม แล้วก็ผมย้ำนะครับว่าไม่ใช่กีตาร์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับยังมีกีตาร์อีกหลายตัวที่แบบเล่นง่ายกว่านี้นะครับให้มือใหม่เลือกซื้อนะครับผม
ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เล่นกีตาร์เคยเล่นกีตาร์มาแล้วมากกว่าครับผมเพราะว่าต้องยอมรับเรื่องเสียงของมันครับทรงพลังมากครับ
ครับผมถ้าทุนตัวใหญ่พอมั่นใจเพียงพอและอยากได้กีตาร์ที่เสียงดังๆเนี่ยผมว่านี่อาจเป็นคำตอบของคุณก็ได้นะครับ ในส่วนของราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นครับผมกับตัวนี้เลย Sigma JMC 1E นะครับได้กีตาร์ตัวใหญ่เนี่ยไปตีคอร์ดเสียงสะใจแน่นอนครับผมและมีภาคไฟฟ้าในตัวด้วยครับซื้อได้ที่ไหนต้องที่นี่เลยครับผมร้านขอนแก่นมาราธอนครับผม
หรือมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับเรื่องดนตรีนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยครับผม
ครับผมที่ Facebook Marathon Music Center นะครับหรือว่าขอนแก่น Marathon Music Center ครับผม ทางเรารบกวนกด Subscribe และกดกระดิ่งสำหรับรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ
EP หน้าจะเจอกับอะไรอยากให้เรารีวิวอะไรพิมพ์ไว้ได้เลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ